ไอ้โน่เจ็บตาย
สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ได้เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่แล้วนะ ปาไป500แล้วเมื่อกี้400อยู่นะ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แรงป่ะ
ความเร็วพี่ความเร็ว
ฮะ
ความเร็วเป็นของปีศาจ
<laughs> แป๊บเดียวนะครับรถออกมานี่400 500แล้ว แค่ไม้นี่ขึ้นเร็วมากเลย รุ่นนี้เนอะ
ความเร็วเป็นของปีศาจ จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องภายใน15 นาทีเสร็จ
แต่ไฮดรอลิกไม่ค่อยมีแรงเลยเนาะรุ่นนี้ ก็เสียเนาะ
ครับ
ถ้ายกหางยกข้างหน้าด้วยไม่ไปเลย ดึงกันอยู่เนี่ย ว่าแป๊บเดียว15 นาที
ติดตามฝากติดตามช่อง YouTube เลยนะ
ช่องอะไรครับ
คูโบต้าพัดจวด
อ๋อ
ที่ไหนเติมน้ำมัน
ก็น้ำมันเครื่องก็ดำอยู่นั่นเลย แต่น้ำมันเกียร์นี่ สวยอยู่
รีโมทน็อตรีโมท
คูโบต้านี่ ไม่มีฟรีเลย <laughs> ตั้งแต่5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงแรกอะ
น้ำมันมีแต่น้ำ
หาสีแดงๆไม่เจอเลย
มีแต่น้ำเลยครับ
ไม่เคยถอดล้างเลยดูไปมันไม่เห็นเสียแดงๆเลยไม่ได้ล้าง
ต้องถอดล้างนะครับ น้ำมันมีน้ำ
แต่รถมันเข้าเครื่องแล้ว
<laughs> ปกติลูกลอยมันจะอยู่ด้านล่างครับ
ก็นั่นแหละปกติดูลูกลอยอะไรเมื่อกี้ ว่าหาไม่เจอ ที่ไหนได้ น้ำมันไม่สะอาด
แล้วพี่นนท์ ไอ้โน่ เราไม่นั่นหรอก ไม่เคยเห็นพี่นัทพาเปิดเรือเลย อะไร มาแข่งกันคืออะไรมันมีปีกงอกออกมาด้วย ไอ้ว่ามันมีปีกงอกออกมาลองโยนนี่ลองโยนพี่ไม่เลย
ปกติลูกลอยจะอยู่
นั่นแหละปกติมันอยู่ข้างล่างไง
ด้านล่าง
แล้วตัวนี้ใช่ไหมตัวไหนนี่ตัวไหน
แต่แรงดู
เปลี่ยนถ่ายหมดแล้ว
ไว้สุดในคงบุรีรัมย์แล้ว
ไหน แล้วมันไถมันเบาแล้วจากแรกๆเอารถมานี่หนักมากเลยนะ เวลาไถอะ เหมือนเครื่องมันยังฟิตอยู่อะ
โยนให้ดู มันแยงจะใจ ไม่แยงเลย
ก็น่าจะทำเหล็กแล้วนามาหน่อยเนาะ
อืม
ตรงกองน้ำมัน
เฮ้ยไอ้น้องแข่งจรวดรอดไหม
มันนั้นเกี่ยวไม้นิดเดียวเอง เบี้ยวมานี่
ยับเลย
ดู โลหะของจริง ของเขาคือโลหะ ไอ้ดูไอ้น้อยเดี๋ยวถอยถอยถอยดู ไอ้ลูกโดนคือพัดตื้อ
ได้ให้ตั้งภาวนาให้ด้วย
ได้ครับได้ได้ได้
ดูอันนี้เขาก็ยังบุกได้
เหมือนมันเริ่มรวมๆแล้ว คิมเลื่อนเอามาตั้งแต่แรกก็แถมมามันยังไม่ได้อาทิตย์หนึ่งไม่รู้ใครเอามาเอาหายเลย
ดูพี่นาดูรถพูดเอง พี่นาดูหลุดเลยเฮ้ยหลุดเลย โอ้ยโลหะของแท้ สามารถพูดแรงอ่ะดูดิ
5,000นะครับชุดใหญ่ อีกรอบหนึ่งก็ น่าจะปีหนึ่งพอดี
ขอกระดาษหน่อย มีความสามารถได้ไหม เฮ้ยพี่เดินดู รถไม่โคตรแรงอ่ะดูไม่ได้ใช้มือดูคือจะตาดูไว้
ผมไม่มีกรวยเลย
งานปี
ไปคันโน้นเอ็งวิ่งกับพี่เนิร์ด
อืม ดู ดูทำดู
ช่างมืออาชีพ
ลาออกแล้ว
<laughs>
ที่จอดไกลคงไม่ได้ถ่ายด้วยกันแล้ว
นั่นแหละ งานรถเกี่ยวน่าจะเยอะนะช่วงนี้
ครับรถเจอเริ่มบางครับเครื่องอัดฟางครับ
โอ้รถเกี่ยวเยอะมากเลยปีนี้ ไม่ออกง่ายมั้ง
ต้องใส่ไทยครับ อืม เป็น ไม่เป็นไร
ปกติก็ซีนรั่วไหม
ซีนนี่
ประมาณกี่ชั่วโมงเนาะ
รุ่นนี้ซีลมันจะอยู่ประมาณ1,500ครับ
1,500
ครับ 1,500 ชั่วโมงครับ
ถ้าได้เปลี่ยนแล้วก็ งานยาว
เรื่องนี้
<laughs>
อยู่ที่คนใช้เลย ซีลจะอยู่ที่1,500ถึง2,000ตอนนี้
ใช้ล้างเลย
อยู่ที่คนใช้เลยครับ
แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีลงโคลนลงอะไรก็โอเคอยู่
ลงโคนมีนาปังเรียบร้อยครับเดียว
ถึงไม่ลงโคลนมันก็ไหลลงตรงเนี้ยว่าจะทำที่ปิดตรงนี้นิดหนึ่ง มันติดล้อแล้วมันตกมาพอดี
ใช่ครับ
ซีนถึงจะไถดินแม่นี่ก็ตกใส่เหมือนเดิม เขาทำมาให้ซ่อม
พอดีประมาณเลยนิดนึง
เลยนิดหนึ่งพอดีแล้วไม่ต้องเยอะหรอก
ครับ เลยเยอะกว่านี้ก็ลดไม่แรง
ไม่มันร้อนเร็วเลย
ครับร้อนเครื่องร้อนอยู่
โอเคพอดีพอดีพอแล้ว
ทำนี่เลย
อย่าลืมน็อตเด้อ
ลืมพันเนาะ
ลืมน็อตเดี๋ยว บางคนถ่ายน้ำมันเครื่องเองลืมใส่น็อต เครื่องพัง
ถ่ายมันเครื่องถ่ายได้ ทำดีใช่ไหม
นี่ใครแต่ศูนย์มาเช็คสองรอบพอแล้ว แล้วก็ถับเปลี่ยนถ่ายเองก็ พอแล้ว ก็ลดละกี่บาทแล้วเนี่ย
ตัวนี้มัน2,000ไอ้1,198 บาทครับ
ทั้งหนึ่ง
ครับ จะเป็นไงเลยหักเลย ยกไปเลย ก็ตัวนี้เติม
UDT ตราช้าง
40 ลิตร แต่มันจะเติมได้ประมาณ39 ลิตร จะถึงขีดพอดี38 39 ลิตร
18
รีวิวรถศูนย์
ไหน
รถศูนย์รถศูนย์
อุ้ยรถศูนย์นี่จำไม่ได้เลยขี้เหร่เกิน จับลายมืออย่างเงี้ยแหละ
รถนี้รถแรงในตำนานแล้ว
คูโบต้าบุรีรัมย์ สติ๊กเกอร์ก็ติดรีบเกินหนูให้เอามาให้หนูลอกหมดเลย เหมือนสติ๊กเกอร์ของปลอมเลย
ใช้ 3M
นี่นะสติ๊กเกอร์เนี่ย
นะครับ
มันได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยไอ้สติ๊กเกอร์บุรีรัมย์เนี่ย
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเอามาให้
ว่าแต่น้ำมันเครื่องดำนะ
ดำครับดำดำ
ใส่ทั้งฝาเลยไหมพี่ ใส่ทั้งฝาเลยใช่ไหม
ตัวร้อนใหญ่ใส่ย่าง
ตัวนั้นใส่สองใช่
ตัวร้อนใหญ่ใส่สอง
เขาไม่ถ่ายมีบอน้ำมันเกียร์นะ
โอ้บางคนล่อ เยอะนะพี่ บางคน800 900เป็นเปลี่ยน
อ๋อ
ครับ
เป็นน้ำมันเครื่องก่อน
พูดถึง เราเปลี่ยนตามระยะดีนะ
ก็นั่นแหละ
ครับ เปลี่ยนตามระยะดีสุดละ
รถใหม่ แต่รถเก่านี่ปล่อยใช่ไหม
<laughs> รถใหม่อะไรก็เฮิร์ต
<laughs>
พอนานๆไปอะไรก็หยวนหยวน
จน ดูอ่ะเขาไปนู่นน่ะ ล้อไหม้หมดเลย
เบิร์นเลย
ไม่ใช่เขาลากรถไอ้ตอนดินแข็งเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ใส่โลใส่อะไรเลยครับ
นี่ครับ เนี่ยดูเศษเหล็กนี่
อืม
เศษเหล็ก อันนี้เป็นแม่เหล็กนี่ เศษเหล็ก
กองอะมันต้องจำเป็นเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีตังค์เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนกองไว้สักนิดก็ยังดี
นั่นแหละ กองนี่สำคัญกว่านะ เดี๋ยวตังข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวรอให้ซิดก่อน เนี่ยน้ำมันนี่ใส่รถพอดีเลย แต่รถรุ่นนี้ขายลอตเตอรี่แต่ เมตร60พอเมตร63พอ เบารถ ถ้าเมตร80นี่มันหนัก
70 เมตร 70พอดี
เอามันมีเมตร70ด้วย
ไม่มีครับคูโบต้าพูดถึงนะครับ
ถ้าเมตร80คูโบต้าเนาะมันก็ยาวเกินนะมันหนักรถ
เมตร 80 80ยังพอได้นะครับ
มันไม่ใส่เมตร60พอดีเลยเบามากปั่นไป
อ๋อใช่ไหม
ไถใหญ่เกินเวลาเจอดินเหนียวๆนี่ พังรถหมด พังเพราะลอตเตอรี่นี่แหละ เดี๋ยวให้ก็ตังคันหน้าให้นิดหนึ่งครับ รู้สึกว่าจะรวมๆแล้ว
ใส่ตัวนั้น ใช่ตัวก่อน ค่อยเป็น
แต่รู้สึกว่าไฮดรอลิกมัน ทำงานช้านะ ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งเนี่ย
อันนี้ที่พันหน้าเริ่มรวมแล้ว
รวมแล้ว
ครับเนี่ย โยกในลักษณะนี้รวมเลย นะครับ ปกติมันต้องหนืดกว่านี้
นั่นแหละต้องหนืด
ครับ ต้องหนืดกว่านี้
กว่าจะขันก็ รอให้ช่างมาดีกว่า
<laughs> บริการใช่ไหม
บริการ แต่ก็อัดลูกมือบ่อยนะเคยใช้รถมาสำคัญมากเลยนะ ตุ๊กตาหน้าตุ๊กตาหลังเนี่ย ต้องขันน็อตเข้านะครับ ต้องให้มันหนืดๆนิดนึงครับเวลาจับล้อนะ
เนี่ยหนืดพอประมาณนี้ครับ
นี่ พอดีแล้วครับ ราคาบริการ
หนืดมากก็ไม่ดี หนืดมากก็ กินวุฒ ไปโอเคครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้เขากันครับ ไม่รู้น้ำไหลหรือเปล่า น้ำไม่ไหลจุน น้ำมันไม่ไหลเดี๋ยวไหลแล้ว น้ำไม่ไหลหลายวันแล้ว
รถแรงมาจากสิ นั่นน่ะเนาะรถวิ่งเลย โอ้ยขอไปทำอะไร โอ้ยขอไปทำอะไรเฮ้ยน้องกุญแจหาย
พร้อมลุยครับทีนี้
รถแรงเซ็งนะวัวรถอย่างแรงอ่ะ เนาะตอนนั้นน่ะ ตามจะบอกอะไรเด้อไอ้อ้นน่ะมันยกล้อ ยี่มั่ว ยี่มั่วยี่ยี่ยี่ดูก้อนหินไอ้อ่ะ อ้าวมันไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันก็ยกเด้อ ที่รถถ้าขี่เบาๆก็ขี่ พวกเขาไม่ได้ขี่แบบนั้นพวกเขาขี่แบบไม่ค่อยแรง นี่ไม่ค่อยแรง ไม่แรงนะหนู ไม่ค่อยแรง
11 36
อ้าวอันนั้นมันเหยียบเกียร์เขาไปเหยียบมึง โอ้ยอ้นอ่ะเขาเห็นขามันเต็มๆอ่ะไม่
14
มันไปเหยียบ เขาเหยียบเกียร์
36
พอมือสั่น ไปไหมไปมา เออนั่นแหละยังเท่
เอาเก็บแล้วครับเสร็จแล้ว
ตาม
นี่ราคารวมก็หมด
ตาม
5,500 ครับ โอ้ 5,088 บาทนะครับ
เยอะแท้ 2,500อู้ อู้เยอะอ่ะอู้โคตรเยอะอ่ะตามมีตังค์ด้วยเลยพี่นัทนี่
นี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ
20,000ไปแล้ว2,000 20,000ไปแล้ว เฮ้ยขโมยตังค์ตามกันพวกเรา
กว่าจะได้มานะครับ รอ4 วันนะเต็มๆเลย
ขโมยขโมย
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ลืมปิด